บทเรียนออนไลน์หน่วยอากาศตอนที่หนึ่งระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึงโรงเรียนวัดบางบอลพิมพ์จันแต้อุปถัมภ์สำนักงานเขตบางบอลกรุงเทพมหานครสวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือลักษณะความสำคัญของอากาศและส่วนประกอบของอากาศค่ะคุณครูมีคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับความสำคัญของอากาศและส่วนประกอบของอากาศมาให้เด็กๆได้รับชมนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะความสำคัญของอากาศและส่วนประกอบของอากาศสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับจากครั้งที่แล้วเพื่อนๆก็ได้รู้ไปแล้วนะครับ ว่าอากาศจะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งทั้งรอบตัวเราและในร่างกายของเราตลอดจนตามที่ว่างในสิ่งต่างๆซึ่งเรามองไม่เห็นแต่เราสามารถที่จะสัมผัสได้ครับร่วมด้วยช่วยคิดถ้าเพื่อนรู้จักตัวผมกันแล้ววันนี้ผมมีคำถามอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเ,เ,เคยเห็นอากาศกันหรือไม่ ถูกเลยครับเพราะอากาศจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราสามารถที่จะรู้สึกได้เแล้วเราจะรู้สึกถึงอากาศได้ยังไงล่ะเพื่อนๆลองยกมือโบอกมือไปมาบริเวณใบหน้าตัวเองเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าเหมือนมีสิ่งหนึ่งมาปะทะที่ใบหน้า แล้วสิ่งนั้นก็คืออากาศนั่นเองครับตัวผมที่พองโตอย่างนี้ก็เพราะเกิดจากอากาศเช่นกันครับเพื่อนๆจะสังเกตได้จากขณะที่เพื่อนๆเ,เป่าลูกโปง่งลูกโป่งก็จะพองโตขึ้นเรื่อยสิ่งที่อยู่ในลูกโป่งและดันให้ลูกโป่งขยายใหญ่ขึ้นจนเป็นเหมือนตัวผมตอนนี้ก็คือ อากาศครับอากาศมีความสําคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ต้องใช้อากาศในการหายใจนอกจากนี้แล้วพืชยังใช้อากาศในการสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงอีกด้วย น้องๆรู้หรือไม่ว่าถ้าคนเราขาดอากาศประมาณ5 6ถึง6นาทีอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้ตอนนี้เพื่อนๆคงอยากรู้กันแล้วละสิครับว่าอากาศมีส่วนประกอบอะไรงั้นลองมาทำการทดลองง่ายๆนี้ดูนะครับอุปกรณ์การทดลองก็จะมีแผ่นใสครับ ส่วนวิธีการทดลองนั้นเริ่มแรกให้เพื่อนๆสังเกตแผน่นใสจากนั้นให้เป่าลมใส่แผน่นใสแล้วให้เพื่อนๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงบนแผ่นใสครับจากการทดลองเพื่อนๆจะพบว่าหลังจากเป่าลมที่แผน่นใสจะทำให้แผ่นใสเป็นฟ้า ที่เป็นอย่างนั้นก้นเนื่องมาจากลมที่ออกจากปากไปปะทะกับแผ่นใสที่เย็นกว่าไอ้น้ำที่มีอยู่ในลมหรืออากาศที่เราได้เป่าไปจะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็ก,เลกๆเกาะที่แผ่นใสและทำให้เกิดฝ้าครับหลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการทดลองนี้ไปแล้วเพื่อนๆจะพบว่าไอ้น้ำจะเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่อยู่ในอากาศครับแต่นอกจากนี้ อากาศยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับอากาศที่อยู่รอบๆตัวเรานี้จะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไอ้น้าและอื่นๆครับซึ่งจากแผนภาพนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในอากาศจะมีแก๊สไนโตรเจนมากที่สุดครับ และแก๊สที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราก็คือออกซิเจนครับเพื่อนๆครับนอกจากแก๊สต่างๆที่เพื่อนๆได้รู้ว่ามีอยู่ในอากาศไปแล้วยังมีอะไรปะปนอยู่ในอากาศอีกบ้างซึ่งเราจะมาทำการทดลองกันดูนะครับสำหรับอุปกรณ์การทดลองก็จะมีกระดาษแข็งเทปใส เชือกแว่นขยายส่วนวิธีการทดลองให้น้องๆน,นำกระดาษแข็งมาเจาะให้เป็นช่องจากนั้นนำเทปใสามาติดระหว่างช่องที่เจาะไว้แล้วนำไปแขวนที่ต่างๆทั้งในและนอกห้องเรียนเป็นเวลา2-3ถึงวัน จากนั้นใช้แว่นขยายส่องดูบริเวณเทปสายและบันทึกผลจากผลการทดลองน้องๆจะพบเห็นฝุ่นละอองเกาะอยู่ที่เทปสาซึ่งแสดงว่าในอากาศก็จะมีฝุ่นละอองปะปอนอยู่ด้วยครับช่วงนี้ชี้นะน้องๆรู้หรือไม่ว่าอากาศมีฝุ่นละอองปะปอนอยู่มาก จะมีผลต่อสุขภาพของมนุษย์โดยเฉพาะระบบหายใจของมนุษย์เช่นไอจามภูมิแพ้ผื่นคันดังนั้นเราจึงหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝุ่นละอองมากเช่นบริเวณที่มีการก่อสร้างบริเวณโรงงานอุตสาหกรรมและบริเวณท้องถนนที่มีการจราจรติดขัดเป็นต้นค่ะเมื่อเราสูดอากาศที่มีฝุ่นละอองเข้าไป โดยจะเกิดอาการระคายเคืองขึ้นตามส่วนต่างๆของระบบทางเดินหายใจซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของฝุ่นละอองโดยฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ร่างกายจะดักไว้ได้ที่ขนจมูกส่วนฝุ่นที่มีขนาดเล็กนั้นสามารถเล็ดลอดเข้าไปในระบบหายใจทำให้ระคายเคืองแสบจมูกอจามมีเสมหะหรือมีการสะสมของฝุ่นในถุงลมปอด ทำให้การทำงานของปอดเสื่อมลงได้ค่ะอากาศเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้อากาศจะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตเพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดใช้อากาศในการหายใจซึ่งอากาศจะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไอน้าและอื่นๆ ในอากาศจะมีแก๊สในโตโลเจนมากที่สุดและแก๊สที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคนสัตว์และพืชก็คือออกซิเจนส่วนพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้รับชมคลิปวิดีโอลักษณะความสำคัญของอากาศ สนุกไหมคะเด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับอากาศว่ายังไงบ้างคะถูกต้องแล้วคะ่ะอากาศไม่มีสีอากาศไม่มีกลิ่นและอากาศไม่มีรสชาติต่างๆนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าอากาศอยู่ที่ใดบ้างใช่แล้วคะ่ะอากาศอยู่รอบๆตัวเราเลยค่ะเด็กๆนอกจากจะอยู่รอบๆตัวเราแล้วอากาศยังอยู่ในน้ำและ อากาศก็ยังอยู่ในดินด้วยนะคะเด็กๆจากคลิปวิดีโอเราจะเห็นได้ว่าส่วนประกอบของอากาศมีแก๊สไนโตรเจนอยู่ประมาณ78%แก๊สออกซิเจน21%และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไอน้ำและอื่นๆอีกประมาณ0.1%ค่ะสำหรับใบงานประจำหน่วยให้นักเรียนอ่านคำคล้องจอง จากนั้นระบายสีภาพให้สวยงามคำของจองอากาศอยู่รอบตัวเราอากาศอยู่รอบตัวมองทั่วๆแต่ไม่เห็นรู้สึกร้อนหรือเย็นอยู่ในน้ำอยู่ในดินเมื่อเด็กๆท่องคำของจองเสร็จแล้วระบายสีภาพให้สวยงามจากนั้นประเมินตนเองด้วยนะคะเด็กๆเกมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูที่ไลายกลุ่มของห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ